ฝนตกตั้งแต่เช้ายังไม่หยุด นะ
มาจากข้างค่าต่างหาก
เดี๋ยวแรงเดี๋ยวเบาเดี๋ยวแรงเดี๋ยวเบาเบาก็คือประมาณนี้ถือว่าหนักอยู่นะ เดินนี่คือตัวเปียก ถ้าหนักก็สู้มาเลย น้ำ นี่ครับตอนนี้เวลาเกือบเที่ยง พี่เปาอยู่ไหน แต่นี่ครับขนไม้กวาดขนชาม ขนมาม่า นะ เดี๋ยวไปทำกินที่นู่นมีน้ำยาหนมจีน
ของพี่เปาอีก
จ้ามีน้ำยาหนมจีนอยู่นู่นเรามีถังแก๊สแล้วนะนั่น นู่นครับ ใส่หมวกนะครับฝนก็ตก นะครับเอาไปแล้วครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบอกเพื่อนๆหน่อยไปกันเด้อ สวัสดีครับเดี๋ยวพี่เปาเป็นหวัดครับ
แม่ แม่ไม่ให้เราพูดแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่าอ่าอ่าเอาเบ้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 า ไปแล้วครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
อ่า
ย
จุ๊บจุ๊บ บอกเพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยนะคร
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ับ อ่าบ๊ายบาย